2วันเสาร์อยู่นวนครครับ นวนครครับปั๊มปตท
นะครับนวนคร
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เนียนครับ
เวทีชุดใหม่ไฟอลังการครับ
ครับเวทีไหมแสงสีไหมแล้วก็ตั้งนั้นนะครับขอบคุณเสียโดนเสียดีแล้วก็เสียกี้ที่ขาดว่าได้เลยชอช้างมิวสิกช้างออดิโอ นะครับหัวใจรักของสาวน้อยแพงอีกหนึ่งซื้อที่การันตี นะครับถือว่านุ่มโจต้องขอบคุณอาจารย์สร้างนะครับพร้อมครับ FC ชอช้างมิวสิกนะครับในนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งมาตั้งแต่เป็นครอบครัวกันมาตั้งแต่รถแห่มาแล้ว ครับบัดนี้มาสานต่อบนเวทีใหญ่ ขึ้นนี่เป็นขึ้นพิสูจน์ขนาดเป็นงานแรกนะครับเนาะของ
อันนี้ชอช้างมิวสิกนะครับผม
ต่อไปพี่น้อง จังพ่อกัน
ครับผม
ของพี่เอสดครับขอบคุณเลยครับนะครับ
ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยดูว่าโจไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับ
พ่อพี่น้อง วันนี้เราก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวครับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อันนี้ผู้ใหญ่ลีครับ
สวัสดีครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ของวงสาวน้อยเพชรแพงครับ อันนี้พ่อของ พี่นนท์นะเสี่ยนนท์นะพ่อของเสี่ยนนท์ครับผม อันนี้เสี่ยนนท์ตัวจริงครับผม อยู่องค์กรผู้สนับสนุนบอส ช่วยเหลือบอสเพื่อนสนิทบอส อันนี้บอสโจรูปหล่อของเรานะครับ
ครับ
เป็นภาพที่ประทับใจแล้ววันนี้ครับผม ครับผม ครับ นี่เรามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
เสี่ยนนท์สบายตัวแล้วไง
ครับผม ครับผม
เพราะว่างานอยู่ตรงนั้นสบายแล้วไง
ครับใช่ เดี๋ยวบอสแต่จากนี้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็จะกลับไป ที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
อำนาจ
ครับผม
อำนาจ
เอาละครับผม
ทางเนี่ยคุณทางเนี่ย
เนี่ยหมูเนี่ย
ให้พี่
ปาอำนาจนะครับปาอำนาจ ครับผมปาอำนาจครับ อยู่ยาวครับอยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาวครับผมอยู่ยาวครับ อันนี้เจ้าของชอช้างมิวสิกครับผม
เขากินก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่
ครับผม นี่ครับบอสโจซุปตาครับ
อะไรอ่ะ
ออกมาแม่ออกมา
เดี๋ยวสั่งไปห่อไปให้ทีม
ครับผม
โทรหาไหมเนี่ยไม่ได้ยิน ต้องไปหาไหมนะว่า เพราะ
ครับ
เพราะว่าพ่อกันเราเป็นใช้ตรงเลยทีมไหนนะทีมแรกทีมเฮาทีมไฟดีไหม
ครับ ผมไม่กินแล้วครับผมพอ
คือเห็นหน้าพี่ชายก็เนาะ
ครับผมครับผมบอสความรู้สึกยังไงครับครับผม
ไม่รู้จะยังไงพี่ชาย ครับจะได้กับไอ้เขา
ครับผม
ครับดูหน้าแก ค้ำดำหมด
ครับคำดำ
ดำค้ำดำเยอะมากคือเรื่องอดหลับอดนอนเนี่ยครับพอหนางานนี่สิล่ะเพราะว่าถ้าไอ้เนี่ยเขาก็คือกัน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับคือไม่เคยเจอหน้าแกหลายเดือนแล้ว
ครับผม ครับผม ก็ผมดู
มีแต่โทรหากันวันที่เพลงออกไง
ครับ ครับผม
วันที่เพลงออก
ครับผม
ครับวันที่ผมปล่อยเพลงจบแบบเท่ๆครับแล้วโทรขอพรจากแกไงจากพี่ชายไง
ผมดูผู้ใหญ่ครับผม ครับผมครับผมบอส ครับ
เราก็ไม่ได้เจอหน้านะแต่วันนี้คือให้กำลังใจกัน
ครับผม ครับ
ก็ ถือว่าสู้ตามวิถีกันไป
ความรู้สึก ครับผม ครับผม
แต่ว่าไอ้น้องมันก็ตัดขาดกันมาลงหรอก
ครับ
ครับ
ครับบอส ผมดูผู้ใหญ่สายจวดก็ประทับใจครับผมประทับใจไม่คิดว่าน้องชายจะมาหาครับผมดูแล้วครับผมก็
ครับ
เป็นคลิปที่ประทับใจของแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ครับผม
กาฝากงานกรุงเทพด้วยครับสาวน้อยเพชรแพง
ครับ ครับผม
วันที่10เล่นอยู่หัวเรือพระร่วง
ครับผม
เทียนทะเลซอย26ครับฟังทนครับ
ครับผม
วันที่11พอกันอยู่ตลาดอัศวิน
ครับผม
ถนนสายซี
ครับผม
หนองแขม
สายสี่น้องแขมครับผม
วันที่12วันเสาร์ครับ
วันที่2 วันเสาร์
นวนคร
ครับผม
ปตทครับครับปั๊มปตทมาแล้วครับนวนคร
ครับผม นวนคร
วันเสาร์ด้วย
วันเสาร์
ครับพอกันครับพี่น้องครับ
นวนคร ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับบอสขอบคุณมากครับขอให้ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณบอสวันนี้ซุปตาเรา กำลังจะทานก๋วยเตี๋ยวนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้
ครับ
แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของแฟนคลับ FC นะครับติดตามตลอด
ครับ เจอกัน FC ที่กรุงเทพ
ครับผม
วันที่10
ครับผม
11
ครับผม
12ถึง 20
ครับผม อยู่ตลอดนะครับผม
ครับ ติดตามความเคลื่อนไหวที่เพจสาวน้อยนะครับ
ครับผมครับผมครับ วันนี้ป๋าหน้าทานอะไรครับผมทานอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับมา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเมื่อกี้ก็กินซอยจุ้มาหน่อยนะครับผมครับผม ครับผมเอาน้ำก๋วยเตี๋ยว
อันนี้อย่างนี้
ครับ
หมูอ่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับดูไปตามวิดีโอเลยครับผม เสียงมันดังครับผม อ๋อ นี่บอสมาทานตอนประมาณ ตีสองยี่สิบ นาทีครับตอนนี้
ว่าครับ
ตีสองยี่สิบ นาทีมาเยี่ยมพี่ชายเพชรลำเพลิน เพชรลำเพลินครับผม เปิดวง ครับผม
ก็รู้เนาะถ้าสั่งกับบ่ได้ไทยเด้อ แน่นะ
ครับผม
ไม่ได้บอกแล้วไม่เคลียร์ดิไปเบิ่งไปซื้อแม่
ตอนนี้ พ่อลีของเราครับกำลังโหลดคลิปอยู่นะครับผมกำลังโหลดคลิปอยู่ครับ ผู้ติดตามเลยครับผมวันนี้ เป็น สารถีบอสที่อยู่กันมานาน และบอสก็ไว้ใจมากครับผม พ่อลีของเรานะครับผม
เดี๋ยวไม่เรียนมา
ครับ
ตัดต่อไอ้คลิปมันเดี๋ยวตัดต่อไอ้อย่างเพลงมันเดี๋ยวด้วยกันปะ
ก็ ครับผม ครับ ตอนนี้นั่งดูบอสโจทานก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะครับผม
นะ เอาจะเพลงวะ เอาวะ
เอาไหมอ่ะ
เอาพยาบาลบอกอยู่ได้มันสิไปขัดจังหวะเขาเจ้าวะ
ไม่ขัด
เขากำลังมวนน่ะ เหมือนเราจะมาแสดงกล้ามด่ากันไป
ครับ
โอเคแล้วล่ะ เขามาด้วยใจจริงเมื่อมันอยากมาโชว์ power อยากขึ้นไปร้องเพลงอย่างนั้นเรา
โอเค ครับ
แค่เรามาแล้วก็
ครับโอเค ครับผม
ป้าอำนาจอยากขึ้นไปลองเอาเว้ยเรา
ครับ
ไปเชียร์ไปป้านาจไปเชียร์ป้าเย็นป้านาจ เออป้าหน้าเรานอนจุ๊บเลยพี่
โอเค
เอาไปลองคนละบาทกับผมเลยไหม
เออ
ไปพี่กันน้องนะ
พี่น้องพี่น้องครับผมพี่น้องพี่น้องครับ พี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เวทีเราใช้เจ้าของดอก
ห น้าวงเพชรลำเพลินครับผม
ครับน้องครับไอไง อำนาจไอไง
ครับ ก็ดูเองครับแฟนคลับ FC ครับรอไม่รอก็ดูเองนะครับบอสโจตัดสินกันเองนะครับผม ซุปตาของเรานะครับผม คลิปนี้ครับ
แต่ว่าอยู่บ้านมันแต่น้ำก่อนมันบ่แซ่บเนาะ
กราบขอบคุณ แฟนคลับ FC
เออไปว่าปิดกันมาเนี่ย
ทุกๆคน คลิปนี้ป๋ามดก็ขอแค่นี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขตลอดไปนอนหลับฝันดีครับคืนนี้ ตื่นมาขอให้ได้เงินหมื่น หลับไปก็ขอให้ฝันได้เงินแสน โชคดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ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 